12 ใบ แล้วส่งให้ซี่ทีละใบ แป๊บหนึ่งนะ เริ่มจากใบที่หนึ่ง อันนี้คือใบที่หนึ่งนะ ใบที่สองหยิบมา อ่ะ หยิบใบที่สามมา I need focus ค่ะเบบี ใบที่สี่
ดี
ห้า สี่พ่อไม่มีสมาธิลูก หก ช้าๆ เจ็ด แปด เก้า 10 11 12
12 13
อันนี้คือไพ่ที่ไม่ได้เลือก เก็บก่อน ขออนุญาตเลื่อน อย่าขยับนะ
ระวังลูก
อย่าขยับนะคะ คนสวย
ไปได้ไหม
อ่า
ไม่มีสมาธิเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวป้าตามไป
ไม่มีสมาธิจะไม่แม่นนะลูก หนึ่งนะ ตำแหน่งที่หนึ่ง จะดีมากเลยถ้าช่วยถือส่องไพ่ให้หน่อย ส่องไปที่ไพ่นะ อย่าส่องที่คนนะ ตำแหน่งที่หนึ่งนะ เป็นภาวะของตัวเองที่กำลังเป็นอยู่ปัจจุบันนี้ ไม่รู้จะแม่นหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนหยิบไม่มีสมาธิ เพราะว่ามีคนขัดจังหวะ
ไม่กวนจะลูกมาเด้อเดี๋ยวป้าตามลงไปไปค่ะแป๊บเดียว
ตอนหยิบก็ไม่มีสมาธิ ตำแหน่งที่หนึ่งเป็นไพ่ทิเบตสีตา สื่อให้เห็นว่า พี่จีควรเพิ่มความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาลงไปในชีวิตให้มากขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง แล้วก็ต้องฝึกให้ตัวเองรู้จักเมตตากรุณาคนอื่นเขาก่อน แล้วจะดีขึ้น ใช่ นะ ก็คือ ต่อไปเป็นไพ่ตำแหน่งที่2หมายถึงการเงินของตัวเองนับจากนี้ไป1สัปดาห์ ตำแหน่งที่2ใบไหน อันนี้ เมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะความหมาย
ไปดูโทรศัพท์ป๊าสิลูกไป
เป็น ไพ่ทิเบต8ตา ความหมายก็พยายามตรวจตราว่าทรัพย์สินหรือหนี้สินของตัวเองเป็นอย่างไร หากต้องการให้มีไว้อย่าง คงทนก็ต้องวินิจฉัยด้วยใจที่เป็นกลางแล้วทรัพย์สินจะมั่นคงตลอดไป และถ้าเป็นตกตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่2ถ้าได้8ตา เงินไม่ได้หายไปไหนหรอก แต่เราชอบคิดว่าเงินจะหายไป ความจริงมันก็ยังอยู่ นะ 8ตา ใช่ อ่ะ เรามาดูตำแหน่งที่3กันดีกว่า ตำแหน่งที่3เดี๋ยวพรุ่งนี้มีคนอดกินหนมแน่เลย ไม่ยอมลงไปข้างล่าง ไปลงไปข้างล่างก่อนลูก ตำแหน่งที่3มิตรสหายเพื่อนฝูง ไม่ได้แต่ไพ่ตา มิตรสหายเพื่อนฝูง เป็นไพ่5ตา ตำแหน่งที่3ถ้าได้ไพ่5ตา เมื่อมีปัญญามาก ก็ต้องใช้ปัญญาหาผู้ร่วมทุนหาเพื่อนมาช่วยเสริมธุรกิจ ตำแหน่งที่4เป็นเรื่องบ้านที่พักอาศัย
เหนื่อยแล้วเนี่ย
อุ๊ย ได้เป็นไพ่หน้ากากกิเลส มีภาวะอยากจะได้อยากจะทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเหลือล้น ถ้าตกอยู่ในตำแหน่ง ที่สี่ ตำแหน่งที่สี่ ไพ่หน้ากากกิเลสแอบคิดอยากจะมีบ้านหลังใหม่ ต้องคิดให้รอบด้านแล้วถึงจะดี ต่อไปเป็นตำแหน่งที่ห้า ลูกๆหลานๆบริวารในบ้าน เป็นภูเขานะ อันนี้คือไพ่หิมาลัยเป็นภูเขา ตำแหน่งที่ห้า ตำแหน่งที่ห้า ไพ่หิมาลัย คิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อนจะตัดสินใจเรื่องบุตรและบริวาร ตำแหน่งที่หกศัตรูเก่าและศัตรูใหม่ กดอยู่นั่นนี่ มันรันต่อ โอเค อ่ะ ถ่ายตัวไพ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตำแหน่งที่หก ศัตรูเก่าศัตรูใหม่ ตำแหน่งที่หก
อืม เดี๋ยวเจ็บลูกไม่เอา
อันนี้คือไพ่มฤตยูเทพ
หนูออกกำลังกาย
เจ็บมีพูดชื่อ
ตำแหน่งที่หก ได้ไพ่มฤตยูเทพ เพื่อนกำลังจะมาขอยืมเงินแล้วชักดาบ หากไม่ให้ยืม อาจจะไม่พอใจ
ใช้แรงพลังสุดอมตะ
ทริง
ใช้พลังแรงสุดอมตะ
ตำแหน่งที่เจ็ด ความรักคู่ครอง เพศตรงข้าม ความรักคู่ครอง ตำแหน่งที่เจ็ด
มีกล้าม
เป็นไพ่พระสุริยเทพ ตำแหน่งที่7ได้สุริยเทพ เทพอวยพรให้คุณทุกอย่าง ด้วยความรัก ตำแหน่งที่ 8
1 2 3 4
โรคภัยไข้เจ็บนะ
5 6 7 8 9
โรคภัยไข้เจ็บ ได้ไพ่รามะถูกไล่ล่า ตำแหน่งที่
โอ้ย
ไม่เล่นแล้วลูกเก็บไว้ที่เดิมด้วยนะเล่นเสร็จ
ก็สะบัดกาม
ตำแหน่งที่ 8เนาะโรคภัยไข้เจ็บ ตำแหน่งที่8
มีกามยัง มีกามยัง
ไพ่รามะถูกไล่ล่า ถูกศัตรูอัดจนป่วย <laughs> ตำแหน่งที่9ความสุขสิ่งที่มุ่งหวัง ได้ไพ่พระราชวัง โปตาลา ในตำแหน่งที่9บ้านหลังใหญ่คือความหวังของชีวิตที่คุณปรารถนาอยู่ ถูกไหม
โอ้
ทุกวันนี้ทำงานก็
10 11 12
วางแผนสร้างบ้านอย่างเดียว
10 10การงาน การงานได้3ตาล่ะ องค์เทพ3ตามาดลใจ องค์เทพ3ตา รวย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 
ระวังล้มลูก
ตำแหน่งที่10
เลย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 
อย่างนี้10ได้3ตา ก่อนทำงานอ่ะ ไหว้ศาลไหว้เทวดาฟ้าดินบ้าง
โอ้
ก่อนทำงานไหว้ศาล ที่ทำงานไหว้เทวดาฟ้าดินบ้าง
เดี๋ยวมันดีดโดนเท้าลูก
จึงจะสำเร็จได้ง่าย
มันดีดโดนเท้าหนูลูก
ราบรื่น งานนี่หมายถึงไม่ใช่แค่เรื่องงานประจำ อาจจะหมายถึงเรื่องสิ่งที่ทำอยู่ เช่นการเทรด ก็คือ หัดไหว้ศาลไหว้เทวดาฟ้าดินบ้างนะ ชีวิตมันจะได้ราบรื่น นี่คือสิ่งที่แม่อยากจะบอก 11 โอ้โห หลายตาจัง 11 โชคลาภจากการเสี่ยงโชคนะ
เรื่อยๆเลย
กี่ตาวะ
เก้า
ไหนยานกชีราบ
9ตา
นี่ในตา
ตำแหน่งที่11ได้9ตา
ตากี้
ตำแหน่งที่11ได้9ตา
มันมีเสียงตดอ่ะมันเป็นเสียงตด
ไม่ใช่ลูกเสียง พลาสติกมันเสียดสีกันเฉย
11ได้9ตา
โอมยางระวังไปวางไว้ที่เดิมลูกไปพอแล้ว
9ตาก็คือจะโชคดี อย่างเงี้ยตลอดไปอีกนานเลย
โชคดี
ตำแหน่งที่12อันสุดท้าย สิ่งที่อยู่ไกลๆรวมถึงสิ่งที่อยู่ต่างแดน ได้ไพ่ธงมนตรา ต้องสงบใจเย็นลงบ้างเพื่อขจัดสิ่งชั่วร้ายจากใจ เดี๋ยวถ้าไปตกอยู่ในตำแหน่งที่12ไพ่มนตราจะบอกว่าต้องไปทำบุญ วัดต่างจังหวัดบ่อยๆหน่อยนะ ต่างจังหวัดที่ไม่ใช่สมุทรปราการ
ติ๊งติ๊งติ๊ง
ดูการต่างจังหวัด
มาดูนี่สิ มาดูนี่สิ
จบคำทำนายของจิรศักดิ์วันนี้
ป๊าป๊าดูนี่สิ
โอ้ยนี่ ลงข้างล่างแล้ว